สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่เลยนะ หลังร้านเห็นปะมีแตงโมมานี่แล้วอย่ารถชน <laughs> หมามันจะไปอยู่ใกล้ถนน ก็พอดีป้าพรมาซื้อแตงโมนะแล้วมันหวานนะคุณผู้ชม แล้วอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชิมบ้างนะ ก็คือของดีมีน้อยนะ ต้องรีบมาซื้อนะ แล้วก็ จะบอกพิกัดเลยละว่าถ้าเกิดว่ามาจากทางนี้นะ ทางนี้เป็น เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมทางนี้นะ ทางด้านหน้าของป้าพรเนี่ยทางเนี้ยมาจากวัดหนองผักนากนะคะ ก็คือเราไปตลาดสามชุกใช่ไหมข้างหน้าเนี่ยวัดหนองผักนาก วัดหนองผักนากตรงนี้วิ่งมาเลยวัดหนองผักนากมานิดเดียวนะคะ อยู่ทางขวามือนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาจากทางดอนยาวนะ อันนี้ทางนี้เป็นดอนยาวนะคะ ดอนยาวนี่วิ่งมานะคะ อยู่ทางซ้ายมือติดถนนเลยนะคะ ของดีมีน้อยนะคะ เพราะว่าขายมากี่วันแล้วนกขายมากี่วันแล้ว2 วันแล้วค่ะคุณผู้ชม2 วันแล้วนะคะ
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองไหมคะบอกว่าปลูกเองขายเองนะคะแม่ค้าบอกปลูกเองขายเองแล้วหวานมากเลย ซื้อไปแล้วแล้วมันหวานเนี่ยดูสิความแดงสีแดงมีอีกไหม สีแดงนี่ ตอนนี้ลูกเท่าไหร่นะนก20 ไป20 บาท อันนี้20 บาทใช่ไหม20 บาทคุณผู้ชม ลูกใหญ่มากเดี๋ยวป้าพรจะจับให้ดูว่า ลูกมันใหญ่แค่ไหน อึ๊บนี่โอ้ลูกใหญ่มากเลย นี่20 บาทคุณผู้ชมเมื่อเช้ามาซื้อไป1 รอบแล้ว โอ้โห ไปผ่ากินแดงแล้วก็หวานมากเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมก็คือ ไม่ต้องไปรับที่ไหนมาแล้วแม่ค้าขายไม่แพงเห็นป่ะนี่แม่ค้ากำลังเลือกให้ <laughs> ข้างหลังนู้นนะ
ไหน
นั่นน่ะ ลูกเล็กๆนะ
เนี่ย 5 บาท
5 บาท10 บาทโอ้โหคุณผู้ชม5 บาท10 บาทก็ซื้อแตงโมได้นะเดี๋ยวให้ดู5 บาท10 บาทเล็กๆนี่น่าจะ5 บาทเนาะ นี่5 บาทคุณผู้ชม5 บาทเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรกินไม่ได้ แต่ว่ามาซื้อแตงโมกินได้นี่5 บาทนะคะ10 บาทอยู่ด้านนี้ข้างหลังอ่ะ10 บาท10 บาท10 บาทนี่10 บาทนี่คุณผู้ชม10 บาทก็ซื้อแตงโมได้นะ ซื้ออย่างอื่นกินไม่ได้นะซื้อแตงโมนะคะ มาซื้อแตงโมแต่ต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นนะ <laughs> ต้องเน้นย้ำว่าร้านนี้เท่านั้นนะร้านนี้นะคะ น่าจะกี่วันจะหมดแล้วมีตัดอีกไหม
ก็มีอีกวันหนึ่งยังมีรุ่นนั่นยังไม่ได้ตัด
อีกนานไหม
อีกประมาณเดือนกว่า
อ๋ออีกเดือนกว่าๆก็มีตัดอีกรุ่นหนึ่งนะแต่ว่ารอบนี้จะหมดแล้วนะใครยังไม่ได้ซื้อรีบมาซื้อเลยนะคะเพราะอยู่ท้ายรถอีกไม่เยอะแล้วเนี่ย นี่ ท้ายรถอีกไม่เยอะเนี่ยแดงๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม นี่พามาดูของแดงๆ นี่ แดงแล้วหวานด้วยนะคุณผู้ชมมันไม่ได้แดงอย่างเดียวนะ หวานด้วยอ่ะป้าพรไปชิมแล้วโอ้โหหวานต้องกลับมาซื้ออีกอ่ะกลับมาซื้ออีกอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยแดงทุกลูกหวานทุกลูกด้วย <laughs> แดงทุกลูกแล้วก็หวานทุกลูกคุณผู้ชมอย่าช้านะคะ ช้าเดี๋ยวหมดนะคะอันนี้แม่ค้ากำลังจะผ่าเลยนะมีลูกค้ามาซื้อพอดี นี่ลูกละเท่าไหร่นะนก10 บาทคุณผู้ชมเห็นไหม10 บาทกระแดงแป๊ดแล้วอ่ะ คุณผู้ชมเนี่ย10 บาทอ่ะชิมเลยชิมเลย ให้ลูกค้าชิมเลย
หลายกินแล้วค่ะ
อ่ะชิมแล้วบอกหน่อยพี่หวานไหม นี่ชิมกับร้านเลย
ว่าน้อยกว่าน้ำตาล
<laughs> หวานน้อยกว่าน้ำตาลเห็นไหม <laughs> ใครที่เป็นเบาหวานกินได้ <laughs> น้อยกว่าน้ำตาลน้อยกว่าน้ำตาล
ได้
หวานคุณผู้ชมขนาดยังไม่ได้แช่เย็นหวานขนาดนี้นะถ้าแช่เย็นมันจะหวานชื่นใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็อย่าช้านะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วนะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็น่าจะประมาณอีกประมาณเป็นเดือนเลยคุณผู้ชมรอบนี้รีบซื้อ รีบซื้อรีบซื้อนะ นี่ คุณผู้ชมมาไม่ยากนะคะป้าพรบอกพิกัดไว้ละไม่ยากไม่ยาก โอเคโอเคคุณผู้ชมคะรีบมานะคะจากวันนี้ไปน่าจะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วหมด <laughs> โอเคขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ